สบายดีสบายดีหมดทุกคน มื้อนี้ตาจะพามาต้มไก่ซี้นดำ ใส่กับผักอีหุ่มเนาะ สมุนไพรผักอีหุ่ม ก่อนอื่นหมดเราก็ค้างหม้อไว้ท่าละ ตาค้างไว้ท่าแล้วน้ำก็ฟดละ ใส่เกลือลงไป ใส่แป้งนัวลงไป ใส่แป้งนัวแซ่บหลาย ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยเนาะ ตามความต้องการ <laughs> ว่าซั้น ใส่ให้มันนัวๆแล้วนะเนาะ นี่ก็ใส่หอมบัวแดงลงไป ใส่หัวขิงลงไป หอมบัวแดงเพิ่มความนัว หัวสิงไคเข้าไป ข่าขาว นี่ต้มไก่เราก็ต้มแต่ครึ่งนึงเนาะ <laughs> ประหยัดว่าซั้น ใส่ตีน ใส่เครื่องใน ใส่ตับ ใส่ไตลงไป ประหยัดช่วงนี้ครอบครัวน้อย ต้มหลายก็บ่หมดเนาะ กินต้มน้อยๆกิน ให้มันแบบกินแล้วหมดหั้นนะมันก็แซ่บ แต่ว่าต้มหลายมันก็จะบ่ค่อยแซ่บปานใด ต้มแล้วก็ปะไว้ตู้เย็นแล้วก็บ่แซ่บ นี่ก็ยังเหลือตับเอาตับลงไป มากินตับ คนมักตับว่าซั้น <laughs> ทีนี้ก็เกียมฝาหม้อปกไว้ก่อนให้มันฟดดีๆ มันสุกดี นี่เอาพริกไทยใส่หน่อยนึงให้มันหอมเนาะ พริกไทยเพิ่มความหอม หอมดี ปกไว้ เห็นก็เกียมฟดได้ที่แล้ว เกียมสิสุกละ เกียมสิได้กินละ ฟดปลวปลวปลวละ น้ำมงน้ำมันก็ออกมาละ เราทรงว่าไก่สีดำเลย มันแซ่บเลยได้ไก่สีดำนี่ แถมยังเป็นยาอีกไก่สีดำ น้ำมันก็อืมเป็นตาแซ่บเลย น้ำก็แห้งแล้วไก่สิสุกละ นี่ก็เอาได้ละได้ที่ละ เอาผักเอาสมุนไพรของเราเนาะ สมุนไพรผักอีหุ่มว่าซั้น เอาลงไป ว้าวแล้วก็ยาก อยากเข้าแล้ว ลองมึงเด้อแบบมันแซ่บเลย ไก่ก็ไก่ซี้นดำก็เป็นยา ผักอีหุ่มก็เป็นยา ต้มใส่กันนี่สุดยอดความแซ่บ แถมยังเป็นยาอีก ถ้าไผบ่เคยกินลองมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ มันเป็นตาแซ่บ แล้วก็แซ่บแท้ๆนี่แหละ มันนัว แบบมันนัวดีนะ อาหารแบบพื้นๆบ้านเนาะ พื้นๆบ้านเฮา อาหารแบบลาวๆ เฮ็ดอันนี้แหละ บ่ต้องเฮ็ดยุ่งยากหลาย ง่ายๆ นี่ก็หุงข้าวไว้แล้ว ข้าวก็ร้อนๆกำลังสิสุกละ ข้าวร้อนๆ ข้าวเจ้าร้อนๆกินกับแกงร้อนๆแล้วก็ร้อนไปอีก เรียบร้อย ตอนนี้ก็เรียบร้อยละ มีแต่ไปกินเนาะ บ๊ายบายเด้อ ไปกินข้าวกันเด้อ